ค่ะกลับมาพบกับพี่คริสซี่นะคะ วันนี้พี่คริสซี่ก็จะมาให้ความรู้เรื่องการทดสอบสารอาหารนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากนะคะทำความเข้าใจให้ดีๆนะคะ ออกข้อสอบบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นข้อสอบที่น้องๆทำผิดอยู่เสมอๆนะคะอ่ะมาดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกเป็นการทดสอบหาโปรตีนในอาหารนะคะ ซึ่งการทดสอบเนี่ยเราจะใช้สารละลายไบยูเลตค่ะซึ่งสารละลายไบยูเลตก็คือส่วนผสมระหว่างสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ แล้วก็สารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตค่ะ เมื่อเอาสองตัวนี้มารวมกันนะคะ เราก็เรียกรวมกันว่าสารละลายไบยูเลตนะคะ ซึ่งเราเอาไปใช้ในการทดสอบอาหาโปรตีนในอาหารนะคะ ถ้ามันมีโปรตีนนะคะ มันจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงค่ะจำไว้นะคะ ถ้าทดสอบหาโปรตีน เราจะใช้สารละลายไบยูเลตซึ่งสารละลายไบยูเลตก็คือสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์บวกกับสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ แล้วถ้ามันมีโปรตีนมันจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นการทดสอบหาคาร์โบไฮเดรตในอาหารนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตในอาหารเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นแป้งกับส่วนที่เป็นน้ำตาลนะคะ ถ้าเราจะทดสอบหาแป้งเนี่ยให้เราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปนะคะ ถ้ามันมีแป้งอยู่นะคะ ถ้ามันมีคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่อยู่เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนออกเป็นสีน้ำเงินค่ะ แป้งนะคะ ใช้สารละลายไอโอดีน แต่แต่ถ้าเราต้องการทดสอบหาน้ำตาลนะคะ ให้เราหยดสารละลายเบเนดิกลงไปค่ะอ่านะคะ เราหยดสารละลายเบเนดิกลงไปแล้วนะคะ ให้เราไปต้มต่อนะคะเออพอไปต้มต่อแล้วถ้าเกิดว่ามันมีน้ำตาลซูโครสอยู่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐเกิดขึ้นค่ะอืมซึ่งเมื่อมันมีสีแดงอิฐเกิดขึ้นมันก็แสดงว่ากรดไฮโดรคลอริกเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับน้ำตาลซูโครสนะคะ แล้วก็แตกตัวเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้ค่ะ ต่อไปเป็นการทดสอบหาไขมันนะคะ อันนี้มีการทดสอบอยู่ด้วยกันสองอย่างนะคะ อย่างแรกเลยเราก็อาจจะใช้สารละลายซูดานสามก็ได้นะคะ หยดลงไปในอาหารที่ทดสอบนะคะ ซึ่งสารละลายซูดานสามเนี่ยมันก็คือสีย้อมไขมันนะคะ เมื่อเราหยดลงไปแล้วนะคะ ถ้ามันมีไขมันอยู่นะคะ สารละลายซูดานสามมันก็จะไปย้อมติดสีแดงเฉพาะส่วนที่มันมีไขมันค่ะ แต่ถ้าเอ๊ะเราไม่มีไอสารละลายซูดานสามแต่เราต้องการทดสอบหาไขมันทำได้ไหมทำได้ค่ะ เราก็ใช้วิธีการทดสอบทางกายภาพนะคะ เพื่อทดสอบภาวะโปร่งแสงนะคะ เนื่องจากโมเลกุลของไขมันเนี่ยจะเข้าไปแทนที่โมเลกุลของอากาศนะคะ เมื่อนำน้ำมันไปทาบนกระดาษนะคะ แล้วก็ไขมันนะคะ อันนี้จะมีดัชนีหักเหของแสงน้อยกว่าอากาศนะคะ จึงทำให้เกิดภาวะโปร่งแสงเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นกระดาษไขก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไขมันเนี่ยเอาไปวางนะคะ ถ้ามันมีไขมันเยอะมันก็จะมีความโปร่งแสงเยอะนั่นเองนะคะ